แจ็คไทยทัศนในแบบหนุ่มลูกคืึ่งไทยอเมริกันสร้างประวัติศาสตร์คว้าตำแหน่งชนะเลิศมิสเตอร์โมเดลอินเตอร์เนชั่นแนล2025ที่โคลัมเบียกลายเป็นหนุ่มไทยคนที่2ที่ได้รับรางวัลน,นี้แฟนๆแห่แต้อนรับแน่นสนามบินโดยแจ็คเผยดีใจและภูมิใจทีไ่ได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยพร้อมใช้โอกาสนี้พัฒนาตนเองและผลักดันวัฒนธรรมไทยสู่เวทีโลกเตรียมรุยป,รยป,รยปรยารีสแฟชั่นวีคพฤศจิกายนนี้ ก็จริงๆตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากครับที่คนไทยของเราสามารถ ความงระดับโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเวทีนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมาประเทศไทยครั้งนีงครับ <laughs> ใช่ครับเป็น9ปีที่รอคอยมานานมากทางเป็นของประเทศไทยเองหรือว่าตัวผมเองเนี่ยก็พยายามฝึกมาอย่างหนักอย่างที่พี่ๆนักข่าวรู้กันนะครับว่าทางนี้ก็เต็มที่มากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากที่ที่ได้ตำแหน่งนี้มา <laughs> ตอนนั้นตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ท็อป3ศิลปินเข้าไปแล้วหนึ่ง โอเวนเซลราสองทั้งเป็นคนที่แบบเขาแกล่งมากครับ <c oughs> เรื่องสายสะพายอะไรเงี้ยเราก็ ลุ้นว่าคนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเราหรือเป็นสเปนเพราะว่าจริงๆเราเป็นเพื่อนกันหมดเลยครับพอประกาศชื่อไทยแลนด์เข้าดอบสก็ดีใจมากครับแล้วตอนมงก็คือเวเนก็คือเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับก็ไม่ว่าตอนที่เราคุยกันใครจะได้ก็คือดีใจกับคนที่ได้รจริงๆแล้วความเป็นไทยเนี่ยของเราคิดว่าสตาฟแล้วก็เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักคาว่าสวัสดีจากผมเพราะว่าผมเจอใครเนี่ยยกมือไหว้จนเขารู้เลยว่าโอเคอันนี้ประเทศไทย re. แล้วเขาจะไม่เรียกแจ็คเขาจะเรียกไทยแลนด์ไทยแลนด์แล้วก็ไทยแลนด์ไทยแลนด์นี้เขาจะรู้เลยว่าาาาคคือเเเรรก็็โชวมปน ไทยก็คือมารยาทไทยแล้วก็การไหว้ครับที่สำคัญเนี่ยผมเอากางเกงช้างไปแจกทั้งสตาฟแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยครับก็คือตอนนี้มีที่บุกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวสิ้นปีนี้น่าจะวันเดือนโนเวมเบอร์จะไปที่ปารีสแฟชั่นวีคครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะอยู่ที่กรุงเทพซักระยะหนึ่งครับแต่ว่าเวทีนี้เนี่ยเขาเบสอยู่ที่มอามีงานที่ส่วนมากก็จะอยู่ที่อเมริกาครับผมจริงๆอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ คุณสปอนเซอร์นะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนเลยจอกๆอกนางงามนะครับแล้วก็ทุกเพจเลยไม่ว่าจะเป็นเพจไหนนะครับขอบคุณที่ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้แล้วก็ โค้ดทุกคนนะครับที่สอนผมมาให้ผมได้มงในวันนี้จริงๆก็หลายๆคนเลยครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับ <S <S 1> <S 1> ใช่ครับล่าสุดมีเพลงด้วยอ๋อแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีมิวสิกวิดีโอออกมาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ได้คุยกับทางเจ้าของเวทีเรียบร้อยแล้วปีหน้าก็น่าจะได้เพลงของเราเป็นเพลงตีมในการประกวดของกองมิสเตอร์โมเดลเลยครับ <S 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 จริงๆก็ผมไม่ได้ประกวดอันนี้ครั้งแรกนะครับอยากให้ ทุกคนที่กำลังสู้อยู่ไม่ว่าคุณจะทําอะไรอาจจะเคยไม่ประสบความสําเร็จเหมือนผมนะครับอันนี้คือเวทีที่ผมคิดว่าผมจะเป็นลงเป็นครับสุดท้ายผมเลยใส่เต็มทางชีวิตร้อแล้วก็ ความสําเร็จเนี่ยถ้าคุณพยายามมากพอคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับที่ IG นะครับ J A C K T I T U S S นะครับแจ็คไททาซือว่า Google ก็ได้ครับผมเยวเจอหมดเลยครับข้อมูลในนั้นขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มานะครับได้เลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ